เดินตลาดหน้าโรงงานดีกว่าค่ะ วันนี้จะข้ามสะพานลอยไปตลาด นี่ค่ะ พามาชมวิวด้านบนก่อนค่ะ มองลงไปข้างล่างของแม่ค้าแม่ขายที่ขายอยู่ตรงใต้สะพานลอยนี่ค่ะ วันนี้เลิกงานเร็วค่ะ มีโอกาสได้พา
ที่ใส่หม้อหนึ่งก็น่าจะใส่ได้เนาะ
เดือนแล้วนะคะ ที่ไม่ได้เดินมาฝั่งนี้เนาะหลายเดือนแล้วดิ นี่ก็เป็นร้านขายผัก แล้วก็จะมีข้าวโพดต้มนะคะ กล้วย โอ้โห กล้วยไข่ค่ะ สวยมากๆเลย เพื่อนมาชมทิวทัศน์หนาบริเวณที่ทำงานของพรทิพย์นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นถนนตัดผ่าน เป็นถนนสาย
ที่ใส่หม้อหนึ่งก็น่าจะใส่ได้เนาะ
ตลาดฝั่งโน้นนะคะ ตรงข้ามกะ ฝั่งนี้ค่ะ ไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะคะ จะข้ามสะพานลอยไปเพื่อความปลอดภัยของเราค่ะตลาดฝั่งโน้นนะคะ ตรงข้ามกะ ฝั่งนี้ค่ะ ไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะคะ จะข้ามสะพานลอยไปเพื่อความปลอดภัยของเราค่ะแล้วก็จะมีข้าวโพดต้มนะคะ กล้วย โอ้โห กล้วยไข่ค่ะ สวยมากๆเลย ที่ร้านซูชินะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงๆปังๆเด้อค่ะ
แต่จะไปซื้อสภากันเลยกลับมาเอาเด้อ
เดินดูไปเรื่อยๆค่ะ ว่าจะมีอะไรบ้าง จะเป็นร้านขายผักค่ะ ส่วนมากจะผักจะเยอะกับฝั่งนี้เนาะ เดือนแล้วนะคะ ที่ไม่ได้เดินมาฝั่งนี้เนาะหลายเดือนแล้วดิ นี่ก็เป็นร้านขายผัก ตลาดฝั่งโน้นนะคะ ตรงข้ามกะ ฝั่งนี้ค่ะ ไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะคะ จะข้ามสะพานลอยไปเพื่อความปลอดภัยของเราค่ะ โอกาสเลิกงานเร็วค่ะ ได้เดินมาชมตลาดฝั่งนี้สักนิดหนึ่งค่ะ ร้านขายอาหารถุงนะคะ แล้วก็มีขนมหวาน แล้วก็มีขนมขบเคี้ยวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ โอกาสเลิกงานเร็วค่ะ ได้เดินมาชมตลาดฝั่งนี้สักนิดหนึ่งค่ะ หลายเดือนแล้วนะคะ ที่ไม่ได้เดินมาฝั่งนี้เนาะหลายเดือนแล้วดิ นี่ก็เป็น ร้านขายผัก เพื่อมาชม ทิวทัศน์หนาบริเวณ ที่ทำงานของพรทิพย์นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นถนนตัดผ่าน เป็นถนนสายเดือนแล้วนะคะ ที่ไม่ได้เดินมาฝั่งนี้เนาะหลายเดือนแล้ว นี่ก็เป็น ร้านขายผัก เลยค่ะนี่จะเป็นร้านไก่หมุนร้านปลาเผานะคะ มีหลายอย่างมีร้านผลไม้ค่ะ แก้วมังกรงามงามค่ะ อย่างสวยเลยนะ ห้าคู่เลยค่ะ เราจะสั่งห้าคู่เลยนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าคู่ ได้แล้วค่ะ
ที่ร้าน ซูชินะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงๆปังๆเด้อค่ะ มาแวะร้านถุงเท้าก่อนเลยค่ะ ซื้อถุงเท้าให้ลูกชายสักหน่อยคู่ละสิบบาทค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้ชูชีเสร็จแล้วแล้วก็
เอาแค่นี้แหละจ้ะ
ไปดูอย่างอื่นต่อค่ะ บ๊ายบายค่ะ นี่ลงแล้วค่ะ มาถึงฝั่งนี้แล้วเนาะ แล้วก็มาลงสะพานลอยค่ะ เอกของเส้นสีคิ้วเดชอุดมนะคะ ซึ่งจะนู่นไปถึง ปักธงชัยแล้วก็ ออกไปทางสีคิ้วค่ะ แต่ส่วนนี้จะไปทาง ลูกชายก็ใส่ถุงเท้าเปลืองเหลือเกินเนาะ ซื้อถุงเท้าเสร็จเรียบร้อย บุรีรัมย์นะคะ เราจะข้ามสะพานลอยไปกันเลยค่ะ
ค่ะถุงเท้าไปให้ลูกชาย
เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดินต่อ เดินแล้วนะคะ ที่ไม่ได้เดินมาฝั่งนี้เนาะหลายเดือนแล้ว นี่ก็เป็น ร้านขายผัก เพื่อมาชม ทิวทัศน์หนาบริเวณ ที่ทำงานของพรทิพย์นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นถนนตัดผ่าน เป็นถนนสาย
ค่ะถุงเท้าไปให้ลูกชาย
เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดินต่อ นี่ค่ะ พามาชมวิวด้านบนก่อนค่ะ มองลงไปข้างล่างของแม่ค้าแม่ขายที่ขายอยู่ตรงใต้สะพานลอย ห้าคู่เลยค่ะ เราจะสั่งห้าคู่เลยนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าคู่ ได้แล้วค่ะ ถุงเท้าไปให้ลูกชาย
เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เดินต่อ นี่ลงแล้วค่ะ มาถึงฝั่งนี้แล้วเนาะ แล้วก็มาลงสะพานลอยค่ะ อ่า คนก็เริ่มจะเยอะแล้วนะคะ เป็นศูนย์รวมของตลาดนาโรงงานเลยล่ะค่ะ
ว้าวขายไหเบลอเลย
เพราะ ผู้คนแถวๆนี้เขาก็มาซื้อกันค่ะ ประชาชนเลยค่ะ นี่จะเป็นร้านไก่หมุนร้านปลาเผานะคะ มีหลายอย่าง มีร้านผลไม้ค่ะ แก้วมังกรงามงามค่ะ อย่างสวยเลยนะ
ที่ใส่หม้อหนึ่งก็น่าจะใส่ได้เนาะ
บุรีรัมย์นะคะ เราจะข้ามสะพานลอยไปกันเลยค่ะ มี มีแม้กระทั่งข้าวสารนะคะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ เรายังไม่มีเป้าหมายว่าเราจะได้อะไร นานแล้วค่ะ มีตู้คีบตุ๊กตาด้วยนะคะ นานแล้วไม่ได้มาฝั่งนี้ค่ะ จะอยู่แต่ฝั่งโน้นเนาะ วันนี้มี มีลงแล้วค่ะ มาถึงฝั่งนี้แล้วเนาะ แล้วก็มาลงสะพานลอยค่ะ เลยค่ะ นี่จะเป็นร้านไก่หมุนร้านปลาเผานะคะ มีหลายอย่าง มีร้านผลไม้ค่ะ แก้วมังกรงามงามค่ะ อย่างสวยเลยนะ นี่ค่ะ พามาชมวิวด้านบนก่อนค่ะ มองลงไปข้างล่างของแม่ค้าแม่ขายที่ขายอยู่ตรงใต้สะพานลอย เดินมาเรื่อยๆค่ะ เรายังไม่มีเป้าหมายว่าเราจะได้อะไร เดินมาเรื่อยๆค่ะ เรายังไม่มีเป้าหมายว่าเราจะได้อะไร แล้วก็จะมีข้าวโพดต้มนะคะ กล้วย โอ้โห กล้วยไข่ค่ะ
เดี๋ยวกลับมาเอา
สวยมากๆเลย ที่ร้านซูชินะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงๆปังๆเด้อค่ะ ค่ะนี่จะเป็นร้านไก่หมุนร้านปลาเผานะคะ มีหลายอย่าง มีร้านผลไม้ค่ะ แก้วมังกรงามงามค่ะ อย่างสวยเลยนะ นี่ค่ะ วันนี้เลิกงานเร็วค่ะ มีโอกาสได้พาเพื่อน นี่ค่ะ พามาชมวิวด้านบนก่อนค่ะ มองลงไปข้างล่างของแม่ค้าแม่ขายที่ขายอยู่ตรงใต้สะพานลอยโอกาสเลิกงานเร็วค่ะ ได้เดินมาชมตลาดฝั่งนี้สักนิดหนึ่งค่ะ รายได้ชูชีพเสร็จแล้วแล้วก็
เอาแค่นี้แหละจ้ะ
ไปดูอย่างอื่นต่อค่ะ บ๊ายบายค่ะ ขายอาหารถุงนะคะ แล้วก็มีขนมหวาน แล้วก็มี ขนมขบเคี้ยวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ คนก็เริ่มจะเยอะแล้วนะคะ เป็นศูนย์รวมของตลาดนาโรงงานเลยล่ะค่ะ
ว้าวขายไหเซ็นเตอร์เลย
เพราะ ผู้คนแถวๆนี้เขาก็มาซื้อกันค่ะประชาชน นี่ค่ะ พามาชมวิวด้านบนก่อนค่ะ มองลงไปข้างล่างของแม่ค้าแม่ขายที่ขายอยู่ตรงใต้สะพานลอย มีมีแม้กระทั่งข้าวสารนะคะ